โค้งที่ล้มเนี่ยเป็นโค้งขวานะผมก่อนเข้าทางตรงกำเบรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเข้าโค้ง กระดูกนะครับผมเกิดการหักแน่นอนนะครับผมน่าจะไหปลาร้าหักข้อมือหักไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะเกิดจากอาการ high side นะครับผม กราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง POM XD นะครับผมเราจะมาคุยในส่วนของวันนี้นะครับผมเป็นซ้อมใหญ่ครั้งที่สองเดี๋ยวเราจะมา พูดคุยกันนะผมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนอื่นเลยเนี่ย ถ้าเพื่อนๆได้ ดูคลิป ครั้งที่หนึ่งแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าผมเนี่ยล้มนะครับผมในช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆเดินดูรถคันที่ผมล้มนะผมก็คือเจ้าคันนี้นะครับผมมาดูว่าเกิดขึ้นได้ไงและเดี๋ยวเราจะมา บอกกันอย่างละเอียดนะครับผมว่า วันนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก่อนอื่นเนี่ยเราจะ เล่าให้ฟังกับเหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุรถล้มนะครับผม ผมล้มที่สนาม พีระCircuit นะครับผมโค้งที่ล้มเนี่ยเป็นโค้งลงเขาหรือเรียกว่า โค้งหนึ่งนะครับผมวันนั้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้ยังไงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ ผมเนี่ยขับรถมาอยู่ที่เกียร์ห้าความเร็วน่าจะอยู่ประมาณสองร้อย นิดๆสองร้อยกว่าๆนะครับผม แล้วก็ change เกียร์ลงนะครับผมจะลงมาที่เกียร์สองในระหว่างที่ก่อนที่เราจะมา change เนี่ย ในสองรอบที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เช็คความผิดปกติแล้วว่ารถเนี่ย มีการ delay ของเกียร์นะครับผมแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นปัญหานะครับผมปัญหาที่เกิดก็คือพอเรา change มาเนี่ยห้าเนี่ยห้า สี่ สาม แล้วจังหวะที่เรา change สองเนี่ยปึ้งเนี่ย รถเนี่ยมันกลายเป็นเกียร์ว่างนะครับผมทำให้ผมไม่สามารถ control รถได้เบรกหลังก็เบรกไม่อยู่เบรกหน้าก็ถ้ากำแรงกว่านี้ก็ จะหมุนตีลังกานะครับผมพอรถไม่มีเกียร์ในขณะที่เราเข้าโค้งเนี่ยรถจะไม่มี engine brake นะครับผมคือตอนนั้นนะบอกว่าต้องบอกว่ามันยังมีสติอยู่นะผมมีสติครบหมดไม่ได้เป็นอะไรเลยนะผมก็ ตัดสินใจนะผมวิ่งลงหญ้าไปนะผมนะถ้าเราเบรกในหญ้าที่เป็นหญ้าที่มีดินอ่ะ มันก็จะหน้าพับนะผม ในจังหวะนั้นคือเราต้องเลือกว่าว่าเราจะกำเบรกจนมันหมุนตีลังกาเลยหรือว่าเราจะให้มัน low side ไปนะครับผม แล้วก็ในขณะที่เรา low side เนี่ยเราก็ต้องคิดถึงว่าเราจะล้มข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับผมเพราะว่า ความเสียหายจากการล้มข้างซ้ายกับข้างขวาเนี่ยแตกต่างกันนะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งฝั่งที่เสียหายเยอะที่สุดของการเกิดอุบัติเหตุรถล้มนะครับผมก็คือ ปั๊มบนของเราเนี่ยจะเกิดการเสียหายนะครับผมชำรุดได้พังได้แล้วก็คันเร่งก็อาจจะพังได้นะครับผม และไฮไลท์เลยก็คือตัวนี้ครับท่อนะครับผมที่เพื่อนๆได้ดูคลิปที่เราไปเปลี่ยนท่อมาท่อใบนี้นี่มีราคาอยู่ประมาณ หนึ่งแสนบาท ไม่ว่าจะแพงหรือว่าไม่ว่าจะท่อรุ่นไหนหรืออะไรเนี่ย ถ้าเกิดการล้มมาเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เสียหายมากที่สุดนะผมท่อเนี่ยเป็นอีกอุปกรณ์หนึ่งของรถที่มีมูลค่าสูงมาก นั่นน่ะ แต่พอพูดถึงท่อแล้วนะครับผมนี่มันค่อนข้างที่จะสกปรกนะครับผมออกกล้องทั้งทีมันจะ เออมันต้องสะอาดหน่อยเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึง XTECH ตัวนี้นะครับผมเป็นสเปรย์บำรุงรักษาและเคลือบเงานะครับผมสามารถฉีดได้ทั้งรถจักรยานยนต์รถยนต์หมวกกันน็อก สีรถเบาะหนังตัวถังรถและชิ้นส่วนต่างๆนะครับผมตัวนี้ไม่กัดสีนะครับผมตัวนี้เป็นตัวเคลือบเงา นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาฉีดกับท่อกันดูซิว่ามันจะเงาขึ้นไหมนะครับผมมาเดี๋ยวมาดู before ก่อนมันจะเป็นรอยจ้ำๆเนาะ ใช่ไหม มีรอยจ้ำๆอยู่เต็มไปหมดนะครับผม นี่เราสามารถฉีดเข้าไปอย่างนี้ได้เลย นะครับผม กลิ่นเนี่ยหอมนะครับผมไม่ไม่ไม่ทำร้ายโพรงจมูกนะครับผม
เอาไปฉีดน้ำน้ำหอมได้เลย
ได้เลยนะครับฉีดรักแร้เลยแล้วก็รักแร้เราก็จะใสเลยใสสะอาดเลยนะครับผม อืม อืมนี่มันค่อยจะดีขึ้นหน่อยนะผมค่อยจะเงาขึ้นหน่อยนะครับผม ไม่ได้ฉีดได้แค่ท่อนะผมสามารถฉีดได้หมดเลยนะครับผมเนี่ย ตรงที่เป็นแบบอุปกรณ์ชิ้นส่วนที่เป็นเงาๆเนี่ย เราสามารถฉีดได้หมดเลยนะครับผมมันก็จะ มีความเปล่งประกายนะครับผมสามารถสั่งซื้อได้ทางเพจเดี๋ยวผมจะทิ้งเพจไว้ให้ นะครับผมก็ ฝากไว้ตามกันด้วยนะครับผมของดีก็เป็นครั้งแรกที่เรามาขี่สนามพีระCircuit แล้วก็ รถล้มนะครับผมถือว่าเป็นประสบการณ์เรื่องราวดีๆนะครับผม ทำไมถึงเป็นเรื่องราวดีๆเพราะว่าต่อจากนี้เราจะไม่พลาดนะครับผมเราจะได้รู้ว่า กับสนามในรูปแบบนี้ รถของเราเนี่ยเราควรที่จะ มีความละเอียดในการเข้าเกียร์มากแค่ไหนนะครับผมแล้วก็เช็ครถให้พร้อมก่อนที่จะลงไปขับขี่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป ดูเรื่องราวของการซ้อมครั้งที่สองกันต่อนะครับผม ก็สำหรับการซ้อมครั้งที่สองมีปัญหาติดขัดในเรื่องของ สภาพอากาศนะครับผมเนื่องจากฝนเนี่ย ตกลงมานะครับผมอย่างหนักเลยในช่วง ช่วงสายเราไปถึงสนามตอนเก้าโมงแต่ในช่วงสิบโมงเนี่ย ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมกำลังแต่งตัวออกจากพิษนะผมกับน้องตะใส่หมวกใส่ถุงมือพร้อมละกำลังจะขี่เลยอยู่ๆฟ้ามันก็ร่วงปุ้งลงมาเลยนะผมทำให้เราเนี่ยไม่สามารถทำการซ้อมได้ตกแป๊บนึงเนี่ยเหมือนแบบตกทิ้งแล้วก็หยุดแต่การตกแบบนี้นะผมทำให้มีปัญหาในเรื่องของการซ้อมนะผมเพราะว่าต่อให้มันตกมาแค่ประมาณห้านาทีเนี่ย แต่แท็กเนี่ย มีน้ำนะผมก็ไม่สามารถทำการลงซ้อมได้ก็ถือว่า ช่วงเช้าจนถึงบ่ายเนี่ยแทบจะไม่ได้ไม่ได้ขี่เลยนะผม แต่ในขณะนั้นเนี่ยนะผมเราก็ได้มีโอกาสนะผมไปดู ทีมโรงงานซ้อมเนาะ ในแท็กเปียกนะครับผม
เดี๋ยวคนในภาพที่เพื่อนๆจะได้เห็นต่อไปนี้เนี่ยคือพี่ซุปอนุชานาเจริญศรีนะครับผมปีนี้ ขี่ในรุ่น หกร้อย เอส เอส หนึ่ง นะครับผมสังกัดทีม Yamaha Thailand Racing Team นะครับผม
เมื่อวานเนี่ยก็ถือว่าแทบจะเสียเวลาในช่วงเช้าไปไปทั้งวันเลยนะผมไม่ได้ซ้อมเลย ไปยืนดูเขาขี่อย่างเดียวพอช่วงประมาณสายๆเนี่ยช่วง สามถึงสี่ โมงเนี่ย นะครับผมก็ได้ลงไปขี่เนี่ยประมาณหนึ่งฮีทนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรอะกำลังปรับตัว นะครับผมอยู่ในช่วงปรับตัวถ้าถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปครั้งที่หนึ่งเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเรามีปัญหาในเรื่องของการเลี้ยวนะผมมันเลี้ยวไม่คมนะผมคือจังหวะที่เราปล่อยเบรกแล้วเนี่ยรถมันไม่ยอมเลี้ยวให้เรานะผมมันมันตั้งแล้วมันจะพุ่งตรงไปข้างหน้านะผม เราก็ไปหาข้อมูลมาจนเราแก้ไขได้แล้วก็ส่งโช้คหลังของเราเนี่ย ไปให้ทาง Öhlins เนี่ย ปรับแต่งแล้วก็ modify นะครับผมต้องบอกว่าบางทีของ Racing เนี่ยไม่ได้ดีไปซะทีเดียวนะผมมันอาจจะต้องมีการ modify หรืออะไรเงี้ย เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมก็พอได้มาลองใช้กับ เมื่อวานนะผมลงไปขี่ในครั้งแรกเนี่ยเห็นผลเลยว่าเนี่ยโช้คหลังของเราเนี่ยดีกว่าเดิมนะครับผมก็เป็นข่าวดีมากแต่เสียดายนะผมผมไม่มีคลิปให้เพื่อนๆได้ได้ดูนะผมเพราะว่าผมจำได้ว่าผมลงเอารถยนต์นะผม ขับรถยนต์เนี่ย ลงไปใน track เราขอกับทางคุณป้าไว้นะผมว่าคุณป้าครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอารถยนต์ลงไป ขับขี่ในในสนามหน่อยนะครับผมเพราะว่าเราจะได้แบบว่าขี่เนี่ยวนหลายๆรอบเพื่อให้ สนามเนี่ยเกิดการแห้ง
ชีวิตผมว่า
ผมยังไม่ได้ขี่เลยนะพี่วันนี้นะ
ชีวิตผมมีค่ามากกว่านี้นะผมว่า
โอ๊ย
แต่มันจะหมดสนุกแล้วนะผมว่า
หลังจากที่เราเนี่ยได้ลงไปขี่รถยนต์เสร็จแล้วเนี่ย กำลังจะซ้อมต่อในฮีทที่สองเนี่ยก็มีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับผมก็มีชาวต่างชาตินะครับผมฝรั่ง รถล้มที่โค้งสุดท้ายนะครับผมเห็นบอกว่าโค้งที่ล้มเนี่ยเป็นโค้งขวานะครับผมก่อนเข้าทางตรงมันเป็นโค้งขวาต่อเนื่องเนาะ ในขณะที่เขาออกโค้งมาเนี่ยเขากำลังจะเข้าโค้งขวาอีกรอบนึงเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเขา แบบ full brake อะ full brake ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือกำเบรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเข้าโค้ง ซึ่งทุกคนก็งงว่ามันคือแบบเขาเขาทำทำไมนะครับผมโค้งนั้นจริงๆมันเป็นโค้งต่อเนื่องที่แทบไม่ไม่ไม่ใช้เบรกเลยนะครับผมแต่ฝรั่งคนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขา ใช้เบรกเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เลยทำให้รถเนี่ยเกิดการตีลังกาหรือว่าเรียกว่า high side นะครับผม และ high side เนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดไว้ในหลายๆคลิปนะครับผมถ้า เราล้มจากการ high side เนี่ย กระดูกนะครับผมเกิดการหักแน่นอนนะครับผมน่าจะไหปลาร้าหัก แล้วก็มีในส่วนของข้อมือหักนะครับผมแล้วก็น่าจะซี่โครงนะครับผมซี่โครงหักหรือช้ำอะไรนี่แหละอาการมันประมาณนี้นะครับผมจากการที่เราลงไปช่วยเขาเนี่ย ทั้งขนย้ายรถออกมาจาก track เนี่ยแล้วก็เอาตัวเขาออกมาจาก track เนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงนะครับผมพอเอาตัวเขาออกมาจาก track ได้เสร็จเนี่ยเราก็ทำการ ปฐมพยาบาลอะไรไม่ได้เลยดีกว่านะครับผมได้แต่ถอดชุด racing suit ออกให้เขานะครับผมแล้วก็คอยถามคอยดูแลนะครับผมว่าเฮ้ยคุณจะไปโรงพยาบาลไหมแต่ทางคุณป้าที่สนามเนี่ยบอกว่าเขาเป็นฝรั่งที่หัวดื้อมากและก็มาล้มที่นี่บ่อยมากคุณป้าบอกว่าล้มได้หนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวเขาซ่อมรถเสร็จเดี๋ยวเขาก็มาขี่ใหม่นะครับผมแต่ครั้งนี้ก็หนักเป็นพิเศษนะครับผม เชื่อไหมว่าเขารถล้มเนี่ย แต่เขาเนี่ยกลับเลือกที่จะ ไม่ไปโรงพยาบาลจะรอเพื่อนมารับก็เราก็พูดอะไรไม่ได้นะครับผม
ล้อได้แต่ว่าดิกท้ายอยู่นี่ติดตึกเลยเนี่ย เดี๋ยวก่อน
มันติดอะไรอ่ะ
เอาลากเลยลากเลยมาทางนี้เลยมา
มาช่วยอ่ะ
อันนี้เอาหนึ่งสองดึงมานี่ดึงนี่
ผมยืดแฮนด์ไว้
เอาดึงไปอ่ะ
ผัดกันบ้าง
ผลักกันบ้างผลักกันบ้าง
หมดอันนี้หมดก็ดี
หนึ่งสอง เอาดันไป
เอาใครจะผ่าดีกันเอา
เอามา
โอ้
หนึ่ง
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วโอเคเยี่ยม
ไปตรงๆเลยอีกนิดนึง
เดี๋ยวนะ
ยก
ไอ้ที่แค่พิงอันนี้พอ
หนึ่งยกสอง
แฮนด์พิงไว้
พอ
โอ้ ทำไมโหดกันนะ
ผมไหม
กูจะเหนื่อยเลย
ไม่
ไม่ไม่รู้
โอ้ยยิ้มแล้วอ่ะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นรถของ พี่ฝรั่งเขานะครับผม ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะเกิดจากอาการ high side นะครับผม
I tried to slow down for Arho and I too much brake.
อ๋อ
This is my first time with Numpan C C. Before I ride R three. Um, uh,
เหมือนเขาเบรกหนักตอนที่เลี้ยวใช่ไหม
พี่ไม้วัดลมยาง
High side low side
Stoppy.
อ๋อ stoppy อ่าครับผมสรุปฝรั่งก็จบด้วยการที่ เข้านอน ที่ห้องพยาบาลนะครับผมของสนาม แล้วเดี๋ยวเขารอเพื่อนมารับนะครับผมโอเคส่วนเราไปซ้อมต่อ เราทำเรื่องพวกนี้เสร็จเนี่ยก็ใช้อยู่เวลาประมาณชั่วโมงกว่าเนี่ยก็หมดวันแล้วนะครับผมเราก็แต่งตัวเนี่ย ลงไปขี่ใน heat ที่สองนะครับผม heat ที่สองเนี่ยเป็น เวลาประมาณ สี่โมงแล้วนะครับผมลงไปขี่นะครับผมเพื่อหาข้อมูลหา setting นู่นนี่นั่นกดเวลาลงมาจากเดิมจากหนึ่งนาทีศูนย์เก้าลงมาหนึ่งนาทีศูนย์แปดต้องบอกว่าในเวลาที่ผมทำได้ในปีที่แล้วตอนที่แข่งเนี่ยอยู่หนึ่งนาทีศูนย์ห้าเนาะ ตอนนี้เราก็ยังหาไม่เจอแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับผมที่เราไม่ได้ขี่ทำเวลา ในการซ้อมครั้งนี้ก็คือ เราต้อง save ร่างกายให้ดีที่สุดนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยพร้อมที่จะแข่งเนี่ยในอีกสองอาทิตย์ที่ถึงนี้นะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆได้นั่งดูคลิปอยู่ตอนนี้ก็คือสนามเลื่อนไปแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีภาพจาก GoPro ให้เพื่อนๆได้ดู หลังจากที่ ได้ดูภาพจาก GoPro แล้วนะครับผมก็ สรุปได้ว่าการซ้อมครั้งนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมเป็นการซ้อม full team ครั้งแรกก็ จบไปแล้วกับการซ้อม ครั้งที่สองนะผมเป็นเป็น full team เนาะเป็นการซ้อมก่อนเข้าโปรแกรม ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมไม่มีการเกิดอุบัติเหตุอะไรทั้งสิ้นนะครับผมและกำไรของการซ้อมครั้งนี้ก็คือเรา ได้มีโอกาสนะผมดูทีม Factory เนี่ยซ้อมด้วยนะครับผมทั้งพี่แตมพี่ตีพี่ซุป พี่โฟร์และก็อีกหลายๆคนนะครับผมได้ดูได้เก็บข้อมูลอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผมพี่ตาลรัชดาน่าเจริญศรีก็มาได้ดูนะครับผมเขาขับขี่นะครับผมเป็นตัวอย่างอย่างไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมอย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ย ช่องเราก็เจอปัญหาหนักนะครับผมอาจจะไม่ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสนามแล้วเนื่องจาก รถที่เรามีอยู่ทั้งหมดเนี่ยก็แทบจะไปซ่อมหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวถ้าว่างๆเนี่ยเดี๋ยวรถมันมารวมตัวกันครบเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ดูว่าเรามีรถที่ใช้ซ้อมเนี่ยทั้งหมดกี่คันนะผม เยอะมากๆ แล้วก็ กำลังจะครบแคตตาล็อกยามาฮ่าแล้วนะผมก็คือ อาร์ สิบห้า อาร์ สาม อาร์ หก อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง เอ็ม ทุกอย่างเนี่ยเรามีแทบจะครบแล้วนะผมก็ เดี๋ยว มาทำคลิปให้ดูนะครับผมโอเค เจอกันนะผมคลิปหน้าสวัสดีครับ